Every day. Every day. I go
วันที่ 14 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนหนองไฮวิทยา ตำบลหนองไฮ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ดร.เอื้อมพรพิษ แสงศิลา ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม วัดและประเมินผล การจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1ให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ในกลุ่มโรงเรียนเมือง 5 ในการนี้ นายพรชัยชนูนันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำหลวง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองไฮวิทยา
ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผล จัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1กระผมนายพรชัยชนุนันท์
ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดอบรมครั้งนี้ว่า 1. เพื่อให้ครู
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคำหลวงรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการหนองไฮวิทยา
มีความรู้ความสามารถ ในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ
ได้รับมอบหมายจากประธานคณะกรรมการกลุ่มโรงเรียนเมืองห้าบ้านกาดนครชัย
2. เพื่อส่งเสริมให้ครู มีความรู้ความสามารถในการสร้างสื่อ
กล่าวรายงานการอบรมโครงการเสริมทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ
เด็กอุดรหนึ่ง Can Speak English
ดร.เอื้อมพรพิษแสงศิลา
นโยบายการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร
ได้กล่าวเปิด
ค่ะวันนี้ก็เป็นการอบรมการอบรมภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่า
การอบรมครั้งนี้ว่า ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากล
พูดภาษาอังกฤษนิดนึงเนาะแล้วก็
ที่มีการใช้แพร่หลายในโลกปัจจุบัน
พูดภาษาไทยต่อๆค่ะ
ต้องขอขอบคุณผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเมือง 5ที่ให้ความสำคัญ
So Committee of Udon School,
ในการจัดการอบรมครูผู้สอนภาษาอังกฤษ
the trainer, teacher and all students.
ในครั้งนี้
Today I was assigned from the Director of Udon Thani Primary
ซึ่ง ถือว่าเป็นการ สนองตอบต่อนโยบาย ภาษาอังกฤษเพื่อการ
Educational
สื่อสาร
Service Area Office 1
เด็กอุดร 1 Can Speak English
to preside over the opening ceremony in training English for Communication Skill Project เด็กอุดรวัน
ในการจัดอบรมครั้งนี้ มีครูผู้สอนภาษาอังกฤษ
รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 ให้มาเป็นประธานเปิดการอบรมภาษาอังกฤษวันนี้
เข้ารับการอบรมจำนวนทั้งสิ้น 25 คน จาก 13 โรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนเมือง 5 และมีนักเรียนเข้ารับการอบรมเป็นผู้เรียน
นะคะเชี่ยวชาญให้กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน
จำนวน 59 คน
หนองนาไฮโนนสะอาดหนองไฮเหมือนกันนะคะวันนี้
การดำเนินงานจัดการอบรมครั้ง
นายพรชัย I extremely honored to preside over the opening ceremony of
นี้เป็นไปด้วย ความเรียบร้อย จึงขอขอบคุณทุกท่าน
the Training English for Communication Skill Project เด็กอุดรวัน
ทุกฝ่าย เป็นอย่างสูง มาณโอกาส
Can Speak English นะคะโดยเฉพาะก็รู้สึก
นี้
เป็นเกียรติเนาะใน ของโปรเจกต์ ได้อบรมแล้วก็วันนี้ได้มาขยายผลให้กับครู
Five little monkeys jumping on the bed.
ของกลุ่มเมืองห้าของเรานะ คะซึ่ง ที่รายงานท่านว่า
One fell down and broke his head.
สื่อภาษาอังกฤษ เพื่อ จะได้สื่อสาร ในประเทศไทยและ ประเทศข้างเคียงประเทศ
Mama called the doctor and the doctor said,
ลาว ประเทศ
"No more monkeys
พม่า
เรามี การประสานงานตั้งแต่สถานของราชภัฏสำนักงานเขตพื้นที่กลุ่มก็โรงเรียน
jumping on the bed." Four little monkeys jumping on the bed.
เราไม่ได้มาคนเดียว เราทำกันเป็นทีม
One fell down and
ว่ามาก่อนหัวหน้า ก็
His head. Mama called the doctor and the doctor said, "No more monkeys jumping on the bed."
นั่งพับเพียบนะคะ
Three little monkeys jumping on the bed. One fell down and broke his head.
Stand up, please. Stand up, please.
Mama called the doctor and the doctor said,
Everybody stand up, please. Okay. Thank you very much.
"No more monkeys jumping on the bed."
Before start the project, communicative approach project. Okay, say hello to everyone.
Two little monkeys jumping on the bed.
By song, sing a song together.
One fell down and broke his head.
Sing a song together. Okay. Are you ready?
Mama called the doctor and the doctor said,
Yes. Okay. Again, please. Hello.
"No more monkeys jumping on the bed."
Hello. Hello. How are you? I'm fine. I'm fine. I hope that you are too.
One little monkey jumping on the bed.
Hello.
One fell down and broke his head.
Hello. Hello. How are you? I'm fine.
Mama called the doctor and the doctor said,
I'm fine. I hope that you are too.
"No more monkeys jumping on the bed."
Okay, thank you very much. Sit down, please. โอเค ค่ะ ต่อไปกลุ่มเมือง
No more monkeys
5 ค่ะ
jumping on the bed. Mama got on and jumped instead. The monkeys called the doctor and the doctor said, "No more mothers jumping on the bed."
ในการขับเคลื่อนนโยบายการส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร Communicative Approach Project ใน